Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ใน IG ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะอุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow IG แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตามเรานะคะ จะเป็นคนจากทั่วทุกมุมโลกนั่นเอง แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ เขาไม่ใช้รหัสผ่านในการทำค่ะ ดังนั้น Account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ตรงนี้นะคะ confirm ได้เลยแล้วก็สบายใจได้นะคะ ว่าทำไปแล้วเนี่ย Account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าขั้นตอนการเพิ่ม follow เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันได้จากในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะเข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ แอดมินนะคะก็จะส่งเกี่ยวกับรีวิวมาให้ด้วยนะคะ รีวิวจะมีทั้งสองแบบ ทั้งรีวิวแบบบัญชีคนต่างชาติ แล้วก็รีวิวบัญชีคนไทยล้วนค่ะเพื่อนๆ ก็คือเป็นระบบที่มีคุณภาพสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยังมีโปรวาเลนไทน์นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะผ่านมาแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มก็สนใจซื้อเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะจำนวน 100 ฟอลค่ะ 100 ฟอลนะคะ ราคาแค่ 59 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ถูกมากๆเลยนะคะ แอดมินนะคะเขาก็จะให้รูปภาพนี้แก่เรามานะคะ เป็นรูปภาพ QR code นะคะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องแล้วก็สแกนจ่ายง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราสแกนจ่ายนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งโอนเนาะ แอดมินจะได้เริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการดูชื่อ username IG ของเรา เพื่อส่งให้แอดมินทำการปั๊มฟอลนะคะ เปิดโปรแกรม IG ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หน้าโปรไฟล์กด edit profile ค่ะ มองหาคำว่า username ค่ะ ให้เรานำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมินค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มมีอยู่ที่ 5,536 follow ค่ะ หลังจากนี้นะคะเราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยอดเริ่มนะคะ 5,536 follow ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ้มกำลัง refresh หน้าจอแบบเรียลไทม์เลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่ายอด Follow ขยับขึ้นแล้วนะคะ เป็น 5,545 Follow ค่ะ เวลามีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ด้วยค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะที่มาติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะยอดฟอลขยับไปที่ 5,561 Follow แล้วค่ะ เวลาผ่านไปแค่ 1 นาทีนะคะ ตอนนี้ยอด Follow ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะเมื่อต้นคลิปอุ้มซื้อไปที่ 100 ฟอลนะคะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาเกินจริงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม Follow IG แบบบัญชีคนต่างชาติ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยเนาะจากที่อุ้มจับเวลานะคะ 1 นาทียอด follow ค่อยทยอยขึ้นแล้วค่ะ หากใครนะคะที่เคยไปใช้บริการร้านอื่นมา แล้วผิดหวังนะคะ ยอดขึ้นไม่จริงนะคะ โดนโกง อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยเนาะเขาชื่อว่าร้าน Follow for Shop นะคะ เพื่อนๆสามารถแอดกันไปได้เลยนะคะ ที่ Line @ ปั๊ม IG ไทยค่ะ รายละเอียดอุ้มจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ เป็นรายละเอียดของร้านเนาะ เวลาพิมพ์นะคะ อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน
ร้านนี้นะคะเขาเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แบบเรียกง่ายๆเลยว่าเปิดแข่งกับเซเว่นเนาะว่างตอนไหนก็สามารถทักไปได้เลยค่ะ เขามีแอดมินนะคะ คอยตอบตลอดเวลาเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดประทับใจที่อุ้มประทับใจมากๆ เพราะอุ้มเคยทักไปตอนตี 2นะคะ ก็ยังมีคนตอบอยู่ค่ะ และแอดมินที่นี่นะคะเขาใจดีแล้วก็แนะนำดีด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ